สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Priaw Riku เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ลูกค้าส่งหมวกกันน็อกนะครับเป็นหมวก AGV ครับ ตัว K3 นะ จะเอามาทำเคฟล่าฟิล์มลอยน้ำนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างรูปหน้าตาประมาณนี้ มีสปอยเลอร์ด้วยมีอะไรด้วย ผมก็ไม่รู้ว่า มีอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูว่า ชิ้นงานชิ้นเนี้ยออกมาเป็นเคฟล่าแล้วจะสวยขนาดไหน แล้วก็ลายสติกเกอร์ที่ใช้เป็นลายอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง เบรกครับผมกรณีนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ลูกค้าทำสีมาก่อนนะครับทำสีมาเองทำอะไรมาเอง แล้วก็มันจะทำให้ เวลามันมาโดนทินเนอร์ที่ผมใช้นะครับ มันจะทำให้ชิ้นงานมันพองมันอะไร ไปต่างๆนานานะครับ คือมันเป็นแตกลายงานหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าไม่ให้ทำนะ คือลูกค้าทำมาเองเลยทำมายังไงก็ได้ จะทำมายังไงก็ได้ แต่ว่าส่งมามันก็มาจบที่ผมที่ราคาที่คุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็ไม่มีเพิ่มว่า คุณ ทำสีมาเองนะ เราต้องมาแก้พื้นให้ เราต้องมาอะไรนู่นนี่นั่น ไอ้นี่ผมไม่ซีเรียสนะครับว่าผมก็ต้องการงานที่มันดีที่สุดที่จะต้องส่งไปให้กับลูกค้านะครับ จะมามองว่า เอ้ยทำไมแค่นี้เองทำให้เขาไม่ได้เหรอ มันก็มองแค่เนี้ยทำให้ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะการแกะ1ชิ้นนะครับ หมวก1ใบใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงนะครับ ในการแกะสีออกเลย แกะไม่ใช่สีแกะพื้นออกเลยจนเป็นพลาสติกข้างในเลยนะครับ จนเห็นพลาสติกข้างในเลยนะครับ ลองคิดดูว่ามันใช้เวลาแกะนานขนาดไหน แล้วต่อจากนี้เราก็ไปดูวิธีการชุบนะครับ ชุบหมวกก็ชุบง่ายๆนะครับ ผมจะไม่บอกรายละเอียดนะ มันเป็นความลับ มันเป็นความลับ <laughs> ครับผมก็อย่างที่ว่าก็ดูวิธีการลงหมวกนะครับ ผมให้ดูวิธีการผมจะไม่บอกว่าเป็นยังไงยังไงนะครับ เพราะว่าบางอย่างก็ต้องเรียนรู้เองบ้าง เพราะว่าผมก็เรียนรู้นานพอสมควรเหมือนกันถึงทำได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่บอกนะครับ ให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ดู เผินๆก็เป็นชุบเหมือนชิ้นอื่นๆทั่วไปนะครับ ส่วนลายจะตรงไม่ตรงมันอยู่ที่เทคนิคของเราเองนะครับ อันนี้คือผมจะไม่บอกโดยเด็ดขาดย้ำ3รอบแล้วนะว่าไม่บอกก็คือไม่ต้องถามนะ อันนี้เป็นทริคใครทริคมันคือถ้าเกิดพวกคุณทำได้ทุกคนทำได้ ผมก็ตกงานนะครับ ลองไปหาจุดเอาเองนะครับ อันนี้ผมสอนทุกอย่างนะบอกตรงๆเลย อันนี้ก็เป็น ลองดูกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับไอ้ฝั่งที่2อันนี้ก็พ่นน้ำยาลงไปแล้ว เรามาดูวิธีชุบอีกฝั่งที่2ผมจะไม่บอกอ่ะ <laughs> ให้สังเกตดูเองนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ อันนี้ก็มันแทบจะ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับโดยที่ไม่มีใครมาบอกผมเลยว่าชุบอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับลองดูแล้วกัน ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ส่วนต่อยอดอะไรลูกค้าก็ไปต่อยอดเองหรือว่าเพื่อนๆเอาไปต่อยอดเองนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมวันนี้มันจะเป็นหมวกลาย AGV Project 46 เหมือนกันนะครับแต่เป็นชิ้นงานของ น่าจะเป็น V2 นะครับตัวนี้น่าจะเป็น V2 ก็จะให้ดูที่สปีดความเร็ว 16x นะครับ ก็จะประมาณว่าชิ้นงานก็จะประมาณนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook กฤษดาแสงศิลานะครับแล้วก็ ที่ LINE Priaw Riku นะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกระทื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 บนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับจะมีอะไรไหมท่านผู้ชมได้ดูกันนั้นส่งงานมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเด้อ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  หมวก